สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ในวันหยุดชดเชยด้วยนะคะ วันนี้วันจันทร์ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ คุณแพน ณทิประดา และดิฉัน แนส ที่คำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะมีหลากหลายประเด็นมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามแล้วค่ะ ประเด็นแรกเลยนะคะ เราจะมาจับตากันเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนผ่านเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะ ภายใต้การเมืองที่จะมีการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกาที่จะถึงนี้ ดังนั้นในวันที่ เจ็ด มีนาคมค่ะ จึงมีวาระสำคัญที่นักลงทุนทั่วโลกจับตามองนะคะ นั่นก็คือการมองวิสัยทัศน์ของคุณประธานาธิบดีโจไบเดน รวมไปถึงมองวิสัยทัศน์ของคุณพาวเวลด้วย ซึ่งจะสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายการเงินค่ะโดยในวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้นะคะ ทางด้านของทั้งสองท่านนั้น มีวาระที่จะต้องแถลงนโยบายต่อที่ประชุมสภาคองเกรสของสหรัฐนะคะ เริ่มกันที่ประธานาธิบดีโจไบเดนกันก่อนค่ะ มีกำหนดแถลงนโยบายประจำปี State of the Union ต่อสภาคองเกรสของสหรัฐ ในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มีนาคม ซึ่งตรงกับช่วงเวลา เก้า นาฬิกาของวันที่ แปด มีนาคมตามเวลาของไทยนะคะจะใช้เวทีดังกล่าวได้กล่าวปราศัยต่อชาวอเมริกันทั่วประเทศเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายน ตลาดก็เลยจับตาหาสัญญาณเกี่ยวกับทิศทางนโยบายของสหรัฐค่ะ ท่ามกลางสงครามระหว่างอิสราเอลฮามาส ในขณะที่รัสเซียยังคงใช้ปฏิบัติการพิเศษทางทหารต่อยูเครน ความขัดแย้งของทะเลจีนใต้และคาบสมุทรเกาหลีด้วย โดยในครั้งนี้คาดการณ์ว่าประธานาธิบดีไบเดนจะแถลงเพื่อเรียกคะแนนจากชาวอเมริกันเนื่องจากเขากังวลว่าอาจจะสูญเสียคะแนนความนิยมนะคะ ที่ชาวอเมริกันนั้นคัดค้านการที่อิสราเอลใช้ปฏิบัติการโจมตีชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะมีการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์ทั่วประเทศ และสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น จะทำการออกอากาศสดไปทั่วโลกค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ ในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด มีนาคม คุณเจอโรมพาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐ ก็มีกำหนดที่จะแถลงรอบครึ่งปีว่าด้วยนโยบายการเงินและภาวะเศรษฐกิจต่อสภาคองเกรสของสหรัฐด้วยเช่นเดียวกัน ตลาดจับตานะคะ ต่อทิศทางสัญญาณบ่งชี้ถึงทิศทางดอกเบี้ย ก่อนที่จะมีการประชุมในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ มีนาคม หลังจากที่อัตราเงินเฟ้อที่สะท้อนผ่าน ซี พี ไอ และทางด้านของ พี พี ไอ ภาคการผลิตของสหรัฐนั้นเร่งตัวสูงขึ้นค่ะ
ประเด็นเรื่องการลดดอกเบี้ยนั้นเป็นสิ่งที่ทั่วโลกจับตากันอยู่นะคะว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนั้นจะปรับลดเมื่อไหร่เท่าไหร่กันแน่ แต่ถามว่าถ้ามีการปรับลดแล้ว สกุลเงินไหนที่น่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ มีการคาดการณ์ออกมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือเงินหยวนค่ะ เงินวอนและเงินรูปีนะคะ ที่มองว่าน่าจะได้ประโยชน์จากการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในช่วงมิถุนายนนี้ค่ะทางสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี นะคะ ได้เปิดเผยมุมมองของผู้เชี่ยวชาญตลาดเงินค่ะ ระบุว่า หากธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะลดอัตราดอกเบี้ยจะเป็นปัจจัยหนุนสกุลเงินในภูมิภาคเอเชียค่ะ ซึ่งได้แก่เงินหยวนของจีน เงินวอนของเกาหลีใต้ และเงินรูปีของอินเดีย ซึ่งล่าสุดเลยนะคะทาง Fed Watch ทู ของ ซี เอ็ม อี Group บ่งชี้ค่ะ บอกว่านักลงทุนคาดว่าเฟดนั้นจะปรับลดดอกเบี้ย โดยล่าสุดนะคะ Fed Watch ทู ของ ซี เอ็ม อี Group บ่งชี้ค่ะ ว่านักลงทุนคาดว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ ห้าถึงห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเร็วที่สุดในเดือนมิถุนายนปีนี้ ซึ่งทางนักวิเคราะห์จากบริษัท Bel Air Investment Advisor นะคะ บอกว่าเงินหยวนของจีนนั้นเป็นหนึ่งในสกุลเงินที่จะได้รับประโยชน์จากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดช่วยให้ส่วนต่างของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระหว่างสหรัฐและจีนนั้นปรับตัวแคบลง และช่วยลดแรงกดดันของค่าเงินหยวนได้ในระดับหนึ่งค่ะ ขณะที่นักวิเคราะห์ด้านปริวรรตเงินตราจากบริษัท Monex บอกว่าจีนนั้นเป็นหนึ่งในประเทศที่ใช้นโยบายบริหารจัดการค่าเงิน ผ่านการกำหนดอัตราค่ากลางเงินหยวน พร้อมใช้นโยบายกำกับดูแล และสั่งการให้ธนาคารกลางของรัฐบาลเข้าแทรกแซงตลาด ขณะที่เงินวอนของเกาหลีใต้นะคะ ถูกกดดันมานาน มีแนวโน้มดีขึ้นตามทิศทางเศรษฐกิจ และมีความเป็นไปได้ที่เฟดนั้นจะผ่อนคลายนโยบายการเงิน ขณะที่นักวิเคราะห์จากบริษัทโกตัก Security คาดการณ์ค่ะว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั้นจะทำให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลง และค่าเงินรูปีของอินเดียนั้นจะได้ประโยชน์นะคะจากการทำธุรกรรม carry trade หรือว่าการที่นักลงทุนกู้ยืมเงินสกุลเงินที่มีอัตราผลตอบแทนต่ำ เช่นดอลลาร์สหรัฐ เพื่อนำไปซื้อสินทรัพย์ที่ให้อัตราผลตอบแทนสูงค่ะ
จากเรื่องราวของค่าเงินนะคะไปดูเรื่องของอุตสาหกรรมอากาศยานกันบ้างค่ะณปัจจุบันนี้นะคะต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมต่างๆนั้นก่อให้เกิดมลพิษแล้วก็ปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะดังนั้นทางด้านของสิงคโปร์ระบุบอกว่าอีกไม่ช้าไม่นานนี้ค่าตั๋วโดยสารจะแพงขึ้นค่ะหลังจากที่สิงคโปร์นั้นมีแผนนะคะที่จะใช้เชื้อเพลิงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและก็ถือว่าเป็นประเทศแรกละค่ะที่จะเก็บค่าเชื้อเพลิงอากาศยานด้วยนะคะโดยในเรื่องนี้นะคะระบุบอกว่าท่านรัฐมนตรีคมนาคมสิงคโปร์คุณชีฮงทัศน์ระบุว่าตอนนี้เนี่ยเที่ยวบินที่ออกเดินทางจากสิงคโปร์นั้นจะแพงขึ้นตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปค่ะเดินหน้าตามเป้าหมายเพื่อลดคาร์บอนในอุตสาหกรรมการบินโดยเครื่องบินขาออกทั้งหมดจะใช้เชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนหรือว่า เอส เอ เอฟ ที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้สูงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งเป้าใช้เชื้อเพลิงนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเชื้อเพลิงเครื่องบินทั้งหมดที่ใช้ในสนามบินชางงีและสนามบินเซเลตาภายในปีดังกล่าวก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ และเพิ่มเป็น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบสาม โดยสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี รายงานนะคะว่าโครงการนี้เป็นโครงการริเริ่ม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนแม่บทในการเป็นศูนย์กลางการบินที่ยั่งยืนของประเทศสิงคโปร์นะคะ เปิดเผยโดยสำนักงานการบินพลเรือนแห่งสิงคโปร์ก่อนที่จะมีการจัดโชว์สิงคโปร์แอร์โชว์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แผนแม่บทนี้ก็คือการเป็นศูนย์กลางการบินที่ยั่งยืนของสิงคโปร์ค่ะ ผู้โดยสารชั้นประหยัดที่บินตรงจากสิงคโปร์ไปยังกรุงเทพโตเกียวและลอนดอน อาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก สาม ดอลลาร์ หก ดอลลาร์ และ สิบหก ดอลลาร์สิงคโปร์ เพื่อที่จะจ่ายเงินดูแลสิ่งแวดล้อมในเรื่องนี้ ส่วนผู้โดยสารที่โดยสารชั้นพรีเมียมจะต้องเสียภาษีที่สูงกว่านะคะ เพื่อบรรลุเป้าหมายสุทธิเป็นศูนย์ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นักเดินทางที่บินออกจากสิงคโปร์จะต้องเตรียมจ่ายค่าตั๋วที่แพงขึ้นค่ะ ซึ่งปัจจุบัน เอส เอ เอฟ นั้นถือเป็นสัดส่วนประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของการใช้เชื้อเพลิงเครื่องบินทั่วโลกค่ะ
ไปต่อกันที่ข่าวในอาร์เจนตินากันบ้างค่ะ หลังจากที่ช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ ผู้นำของอาร์เจนตินาได้ประกาศลดค่าเงินของตัวเองลงไปกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ปรากฏว่าตอนนี้ค่ะ ความยากจนในอาร์เจนตินานะคะ เพิ่มมากขึ้น เรียกว่าแตะนิวไฮที่สุดในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีเลยค่ะ สื่อท้องถิ่นนะคะได้นำเสนองานวิจัยจากมหาวิทยาลัยคาทอลิกแห่งอาร์เจนตินาหรือว่า ยู ซี เอ ค่ะ ระบุว่าระดับความยากจนในอาร์เจนตินานั้นตอนนี้พุ่งไปแตะระดับ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ และตัวเลขนี้เป็นระดับที่สูงที่สุดในรอบอย่างน้อย ยี่สิบ ปี เพิ่มขึ้นมาจาก สี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อช่วงสิ้นปีที่แล้วค่ะสาเหตุหลักๆนะคะมาจากการลดค่าเงินเปโซที่ดำเนินการโดยประธานาธิบดีฮาเวียร์มิเล่ผู้นำอาร์เจนตินาสายอิสระนิยม หลังจากที่เขาเข้ารับตำแหน่งนะคะเมื่อต้นเดือนธันวาคมได้ไม่นานค่ะ ปรากฏว่าราคาสินค้าต่างๆนะคะต่างพากันดีดตัวขึ้น ซึ่งประธานาธิบดีมิเล่นะคะเคยโพสต์ลงโซเชียลมีเดียค่ะบอกว่านี่แหละมรดกตกทอดที่แท้จริงจากพวกอภิสิทธิชนคนอาร์เจนตินา หกในสิบ กลายเป็นคนจนไปแล้ว โดยสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะรายงานบอกว่านายมิเล่เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี โดยให้สัญญาค่ะบอกว่าจะเปลี่ยนประเทศให้หันมาใช้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ แก้ปัญหาเงินเฟ้อที่สูงทะลุ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ขจัดการขาดดุลทางการคลัง และหยุดเอื้อประโยชน์ให้กับนักการเมืองตระกูลใหญ่ๆ ซึ่งประธานาธิบดีมิเล่เรียกว่าพวกอภิสิทธิชนนั่นเองค่ะโดยย้อนกลับไปนะคะเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมารัฐบาลของนายมิเล่ได้ออกชุดมาตรการปฏิรูปเศรษฐกิจครั้งใหญ่ โดยมาตรการหลักนะคะก็คือการประกาศลดค่าเงินเปโซไปถึง ห้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ส่งผลให้รายได้ของชาวอาร์เจนตินานั้นทรุดฮวบทันทีค่ะ จากการที่ราคาสินค้าพุ่งพรวด นอกจากนี้ก็มีมาตรการอื่นๆนะคะ อย่างเช่น การตัดเงินอุดหนุนด้านพลังงานและการขนส่ง พร้อมขึ้นภาษีค่ะ เพื่อหวังให้การคลังเป็นแบบสมดุล ขณะที่กระทรวงเศรษฐกิจอาร์เจนตินาเปิดเผยนะคะว่างบประมาณเดือนมกราคมนั้นเกินดุลเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สิงหาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ค่ะ โดยอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งแปดสี่ แสนล้านเปโซ หรือว่าคิดเป็นเงินประมาณ หกร้อยยี่สิบจุดแปดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
วิกฤตค่าเงินอ่อนค่าเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นหลายเท่าตัวในช่วงที่ผ่านมานะคะทำให้อาร์เจนตินาประสบกับภาวะท้าทายแล้วค่ะต้องรอดูนะคะว่าจะสามารถเปลี่ยนผ่านสู่การใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นเงินสกุลหลักได้หรือไม่นะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะเก็บเอางานสัมมนานะคะที่เราจัดขึ้นจัดพอร์ตรับทรัพย์ประจำปีมังกรมาฝากกันค่ะ
ค่ะ อยู่กับ Money Today กันต่อค่ะ ช่วงนี้พิเศษมากเลยนะคะ เราเก็บรายละเอียดจากงานสัมมนาดีๆมาฝากกันค่ะ ก็คืองานจัดพอร์ตรับทรัพย์ปีมังกรค่ะ วันนี้มีประเด็นทั้งเรื่องของหุ้นนะคะ ในการจัดพอร์ตดูหุ้นเด่นๆน่าสนใจจากมุมมองของนักวิเคราะห์ รวมถึงธุรกิจที่น่าสนใจจากศาสตร์ของฮวงจุ้ยด้วยค่ะ ติดตามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
แต่พอเข้ายุคเก้านี่นะคะ พลังเนี่ยจะเปลี่ยนไป
อืม
เป็นบนดิน บนฟ้า บนอากาศ รอบตัว หน้าตัว ข้างหน้าข้างหลัง เป็นอะไรที่มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
แต่แทนรู้ไหมคะ ข้างหน้าเราเนี่ยโชคลาภลอยเต็มไปหมดเลยเนี่ยเงินทองโอกาสใหม่งดงามสารพัดเลย
ค่ะ อา ค่ะ
เต็มไปหมดเลยค่ะธุรกิจยุคยุคเก้า
อืม
ยุคเก้าเป็นเป็นยุคปัจจุบัน ซึ่งรุ่งเรืองที่สุด ดังนั้นธุรกิจยุคเก้าก็ต้องมาอันดับหนึ่งด้วยเช่นกัน
ค่ะ อะฮะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าธุรกิจอื่นจะด้อยหรือว่าไม่สามารถทำความร่ำรวยมั่งคั่งได้นะคะ
ค่ะ
อยู่ที่การปรับตัวและการสอดคล้องไปสัมพันธ์กับอย่างอื่น
อือฮึ
เพราะมันมีหลายปัจจัยที่จะมาเสริมกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ธุรกิจของยุคเก้าโดยตรงเลยเนี่ยนะคะ ก็คือธุรกิจด้านพลังงาน ความร้อนแสงสว่าง
อืม
นะคะ อะไรที่ถ้าด้านคนก็คือให้ความอบอุ่น
ค่ะ
อบอุ่นทางด้านจิตใจ
ซึ่งเป็นเรื่องของการแพทย์ก็ได้เข้าไปดูจิตใจนะคะช่วยในเรื่องของการให้คำปรึกษาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋ออันนี้มีธุรกิจความงามสุขภาพ
ค่ะ
ร้านอาหารอู้ตลาดหุ้น
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าเรากำลังจะเข้าสู่ยุครุ่งเรืองแล้วเหรอคะอาจารย์
ใช่ค่ะ แต่ แต่อาจจะยังไม่ทันทีก็ได้นะคะ
ค่ะ อามีเวลายี่สิบปี
ซึ่งจะมี ใช่แต่มีวูบวาบวูบวาบเหมือนเปลวไฟค่ะ
<chuckles> รอไหว อา
เราต้องจับให้ทันค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น theme to play ผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับจากปลายปีจนถึงตอนนี้เนี่ยเราต้องไปกับตัวภาคบริการครับภาคบริการของบ้านเราที่จะมีภาพของการเติบโตเร่งขึ้นนะไปกับเรื่องของตัววงจรดอกเบี้ยที่จะเป็นขาลงทั้งภายในและภายนอกนะครับไปกับเรื่องการฟื้นตัวของ manufacturing โลกที่เริ่ม recovery ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปกับอุตสาหกรรม high growth นะครับ high growth บ้านเราเนี่ยยังได้เพราะว่า หลายธุรกิจมันถูก discount valuation ไปจากการดึงเงินกลับ เพราะฉะนั้นตอนนี้รอบที่เงินจะกลับเข้ามาเนี่ยมีโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นก็หุ้นหลักๆบ้านเราที่ควรจะต้องมีไว้ในพอร์ตนะครับ ถ้าเป็นภาคบริการเนี่ย เอ โอ ที นะครับ ซี พี โอ นะครับ ถ้าอิงกับตัวยุโรปหน่อยๆก็เป็นมินนะครับ พวกนี้ จะมีความน่าสนใจนะครับ ส่วนขาพวกปิโตรเคมีจะเป็นจุดค่อยๆฟื้นครับ ตอนนี้เป็น value play นะ เล่นไป earning อาจจะไม่ได้ฟื้นเร็วมากนะ quarter สี่เป็น bottom แต่ว่าภาพของตัวอุตสาหกรรมจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับ จับตาดู ปตท จี ซี กับ ไอ วี แอล นะครับ ส่วนตัว อุตสาหกรรมไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยผมว่า จี พี เอส ซี ยังเป็นตัวเด่นที่ earning momentum growth เนี่ยเติบโตต่อเนื่อง แล้วก็คุณจะเห็นการ ซี โอ ดี ของไฟฟ้าของ จี พี เอส ซี นะครับ อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีนี้จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะจับตาดูนะครับได้เป็นจุดที่โรงไฟฟ้าเนี่ยเริ่มเบ่งบานขึ้นมานะครับเอ่อแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจำนำทะเบียนนะครับจำนำทะเบียนผมคงไม่ mention ชื่อแล้วกันเพราะว่าหลายตัวผมติด อาร์ แอล หมดเลย เดี๋ยวฝากบอมเรื่องนะครับแต่จำทะเบียนเนี่ยต้องมีนะครับ เพราะเป็น cycle ที่วงจรดอกเบี้ยมันจะเป็นลงแล้วก็รายได้ของครัวเรือนจะเริ่มกระเตื้องขึ้นนะครับแบบค่อยเป็นค่อยไป ก็คือพ้นจุดที่เป็น risk หลักๆจาก policy risk อ่ะสองปีติด แล้วกลับมาเป็น recovery ในปีนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างตัวหุ้นที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ส่วนเรื่องสุดท้ายคือยาง นะครับถึงแม้จะขึ้นมาบ้างนะครับแต่ผมเชื่อว่าไปต่อราคาไฟอยู่ สี่จุดสอง และมีโอกาสถูกปรับขึ้นแต่ในขณะเดียวกันแก๊สที่เราอาจจะมีการปรับสูตรหน้าโรงแยกแก๊สของทาง จี ซี กับของปตท.รวมถึง supply ที่จะเข้ามาจากทางอ่าวไทยเนี่ยก็จะ cap ให้แก๊สต้นทุนของโรงไฟฟ้าไม่ได้สูงแต่ราคาค่าไฟยังจะมี gap ที่สามารถยัง cap ได้อยู่เพราะฉะนั้นแน่นอนครับเราเห็นเทรนด์แล้วว่า margin ของโรงไฟฟ้าน่าจะเริ่มขึ้น capacity expansion มานะครับแล้วก็จริงๆก็ชอบ จี พี เอส ซี เหมือนกันนะแต่ว่าช่วงนี้นะครับกราฟมันไม่ขึ้นเลยนะผมก็คิดว่ากราฟเนี่ยค่อนข้าง laggard เขาถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็น เอส พี พี นะครับแต่ว่า overall แล้วเนี่ยผมคิดว่า earnings พี อี พอๆกันนะครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับก็ ตัวแรกคือโรงไฟฟ้านะครับตัวที่สองเลยเนี่ยคือ ไอ ซี ที เรามองจากภาพ sector ลงมาก่อนชัดเจนเลยนะครับว่าจากสามผู้เล่นเหลือสองผู้เล่นเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยคือถามพวกเราเองกันก็ได้นะครับเราก็จะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยหลายคนเริ่มรู้สึกว่าค่าโทรศัพท์เราเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับบางคนก็แบบห้าบาทสิบบาทบางคนยี่สิบ สามสิบบาทเนี่ยแต่เราสะท้อนผ่านงบเนี่ยสามไตรมาสติดต่อกันที่ อาร์ พี ยู เนี่ยมันเริ่มดูดีขึ้นการแข่งขันที่มันเริ่มเบาบางลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในในระยะตรงนี้นะครับเอ่อเอ่อ True ขึ้นมาแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Advance ลงมาสองร้อยแบบนี้จริงๆผมคิดอย่างนี้ว่าซื้อได้ทั้งสองตัวนะครับทั้ง True ทั้ง Advance และแถมอีกตัวนึงคือไทยคม นะครับไทยคมเนี่ยอาจจะไม่ได้โตเหมือน True กับ Advance True เนี่ยขาดทุนลดลงรายไตรมาส Q on Q น่าจะชัด Advance เนี่ยงบมันดีอยู่แล้วแต่ขาด Tree Broadband ที่อาจจะต้อง drag ไปสักสองไตรมาสและหา synergy ในการเข้ามาซื้อแล้วก็ลดการขัดขัดขัด loss ตรงนี้ลงไทยคมนะครับ Q on Q ยังไม่ได้ฟื้นอะไรมากแต่ว่าสองหก สองเจ็ดกำไรจะเติบโตก้าวกระโดดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังให้เป็นโรงไฟฟ้ากับ ไอ ซี ที อยู่นะครับอ่ะมาสั้นๆกันบ้างนะครับอันนี้คือทั้งปีนะสั้นๆเนี่ยผมมองไปสองธีมการลงทุนนะครับหนึ่งเลยเนี่ยคือผมมองว่า ภาพมันเริ่มกลับจากเศรษฐกิจที่มันกลัวมาเป็นเศรษฐกิจที่มันต้องเริ่มกล้านะครับคือเฮ้ยเราเห็นเศรษฐกิจมันไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนี่ แต่มันทุกอย่างมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเราเห็นพี่ใหญ่อย่างทางวอร์เรน บัฟเฟตต์มีการ trim หุ้น Apple ออกแล้วมาซื้อพลังงานอย่างเชฟรอนกับ Occidental ชัดเจนครับเขามองอะไรเขามองว่าน้ำมันไม่น่าลงแรงๆเพราะถ้ามันลงแรงๆเขาไม่กล้าซื้อสองตัวนี้หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจมันดูแบบจีนเริ่มฟื้นอเมริกาไม่ได้แย่น้ำมันคงคงตัวอยู่ในระดับสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ global play จะถูกกลับเข้ามายกใหม่นะครับเช่นกลุ่มปิโตนะครับกลุ่มสผบริษัทหลายบริษัทในไทยเนี่ย top top เลยนะครับศรีตรังนี่คือเขาส่ง global brand นะครับยางคุณภาพของศรีตรังเนี่ยส่ง global brand นะครับเอ่อ ที อี จี เอช อย่างเงี้ยเนออย่างเงี้ยนะตัวที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับ earning Q on Q เนี่ยฟื้นตัวได้อีกอย่างต่ำๆคือ สองถึงสาม ไตรมาส
แบงก์กรุงเทพก็ฟื้นมาแต่ว่าไม่ได้จ่ายปันผลเท่า เอส ซี บี คิดว่าเขาจะจ่ายปันผลได้มากกว่าปีที่แล้วไหม ถ้าคิดว่าถ้าคิดว่าใช่ก็รอ ถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็ก็รอเพราะว่าเราไปติดอยู่แถวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็รอต่อไป
สินเชื่อโตพี่
อ่านี่ไง
มกราสินเชื่อโต
นี่ไง เค ที บี อยู่ในขายรอหมดเลยนะถูกไหมมันวิ่งคล้ายๆกันรอหมดเลย เค เค พี รอหมดเลยขาย เอส ซี บี แล้วนั่งรอแบงก์กรุงเทพ เอ่อ เค ที บี เค เค พี ไม่มีทำไงสามตัวนี้พี่ซื้อได้สักตัวนึงอันนี้คือกลุ่มปตทนะครับปตทเนี่ยผมคิดว่าถึงสามสิบแปดนะ ถึงสามสิบแปดนะ ถ้ามีซื้อสามสิบหกไหม เอาแล้วแล้วตอนสามสามพี่ทำอะไรอยู่อ่ะ พี่ก็ต้องนั่งคิดว่าตอนสามสามกูทำอะไรอยู่ตัดสินใจซื้อตรงนี้คือถ้าเรามีข้อผิดพลาดในการเทรดต้องจดเอาไว้ แล้วเราก็ต้องค่อยๆแก้ทีละข้อทีละข้อคนที่ประสบความสำเร็จในการเทรดหุ้นเขาแก้ข้อเสียของเขาหมดทุกข้อเรียบร้อยหุ้นกลุ่ม ซี พี Extra ซี พี ออ True ซี พี เอฟ เป็นกลุ่มของเครือเดียวกันหมด กลุ่มนี้ขึ้นเหมือนกันหมด ลงทางเดียวกันหมด เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูถ้าคุณซื้ออยู่คุณรอขายถ้าคุณยังไม่ซื้อคุณก็เก็บตัวไหนก็ได้ อันนี้ที่ผมบอกว่าชอการช่างเริ่มขยับนะครับ สเต็กเริ่มขยับผมคิดว่าโปรเจกต์รัฐ หลังจากคุณทักษิณกลับไปนอนบ้านแล้วเนี่ย น่าจะมาเยอะครับ นี่ครับ เอส ซี จี ที แต่ว่าเมื่อกี้ฟังพื้นฐานแล้ว เอส ซี เอ น่าสนใจกว่า เอส ซี จี ที พี่ก็เลือกสักตัวหนึ่งพี่อย่าเล่นทีละสองตัวนะไม่เอานะ เอาตัวเดียว
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อกับ Money Today ค่ะ มาดูการคาดการณ์เกี่ยวกับราคาทองคำแล้วก็ราคาน้ำมันกันบ้างนะคะ
ค่ะ
นับกันไปอีก สอง ปีค่ะ ปี หกแปด มีการคาดการณ์นะคะว่าทองคำนั้นมีโอกาสที่จะไปทดสอบระดับถึง สามพัน ดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็น้ำมันนั้นน่าจะไปแต่ระดับที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ สิ้นปี หกแปด ค่ะโดยเรื่องนี้นะคะ นายอาคาชโดชี หัวหน้าฝ่ายวิจัยสินค้าโภคภัณฑ์ ประจำอเมริกาเหนือของซิตี้ค่ะ ให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี นะคะ บอกว่าทองคำซึ่งปัจจุบันนี้ซื้อขายกันที่ สองพันสิบหก ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ อาจจะพุ่งขึ้นไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ หากธนาคารกลางประเทศต่างๆ ซื้อทองคำเพิ่มมากขึ้น และหากธนาคารกลางในกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ ลดการพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือเกิดภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว แต่เงินเฟ้อกลับพุ่ง หรือเกิดภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยรุนแรง กระตุ้นให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างรวดเร็ว หนุนราคาอาจทะยานขึ้นไปสู่ระดับ สามพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เลยค่ะ โดยทางซิตี้ระบุด้วยนะคะว่าการเข้าซื้อทองคำของธนาคารกลางประเทศต่างๆ พุ่งสู่ระดับสูงเป็นประวัติการณ์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากธนาคารกลางเหล่านี้ต้องการสร้างความหลากหลายให้กับทุนสำรองระหว่างประเทศ และลดความเสี่ยงทางสินเชื่อ ซึ่งธนาคารกลางจีนและรัสเซียเป็นหัวหอกในการเข้าซื้อทองคำเพิ่มขึ้น ขณะที่อินเดีย ตุรกีและบราซิลก็ซื้อทองคำมากขึ้นเช่นกันโดยทางสภาทองคำโลกหรือว่า ดับเบิลยู จี ซี รายงานเมื่อเดือนมกราคมนะคะบอกว่าธนาคารกลางทั่วโลกซื้อทองคำสุทธิกว่า หนึ่งพัน ตันติดต่อกันมาเป็น สอง ปีแล้วค่ะ พร้อมประเมินด้วยนะคะว่าราคาน้ำมันอาจพุ่งแต่ระดับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล จากประเด็นเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ ปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นจาก โอเปก พลัส และภาวะติดขัดด้านอุปทานจากภูมิภาคผลิตน้ำมันสำคัญค่ะ
เป็นมุมมองของสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีมาฝากกันนะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะ สายออมกันบ้างนะคะสำหรับใครนะคะที่เก็บเงินเอาไว้นะคะในบัญชีเงินฝาก
ค่ะ
วันนี้มีเงินฝากที่น่าสนใจค่ะ อัตราดอกเบี้ยดีๆมาฝากกันค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ทางด้านของกรุงศรีค่ะ มีเงินฝากประจำนะคะ ดอกเบี้ยสูง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นเงินฝากประจำกรุงศรีนะคะ รายละเอียดก็คือว่าเป็นการฉลองต้อนรับปีมังกรทองค่ะปีนี้ก็เลยมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษสำหรับการฝากเงินทั้งแบบระยะสั้นและระยะยาวนะคะ โดยเป็นการออมเงินผ่านบัญชีเงินฝากประจำ เจ็ด เดือน รับดอกเบี้ยทุกเดือนด้วยอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี บัญชีเงินฝากประจำ สิบสี่ เดือน อัตราดอกเบี้ย สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี บัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี ยี่สิบสี่ เดือนค่ะ ได้ดอกไม่เสียภาษีนะคะ อัตราดอกเบี้ยสูง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สนใจก็สามารถเปิดบัญชีนะคะ ได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะ ทุกสาขาทั่วประเทศ ส่วนทางด้านของ Land and House เองค่ะ เสนอบัญชีออมทรัพย์ดิจิทัล บี ยู Wealth นะคะ ดอกเบี้ยสูงสุด ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับเงื่อนไขนะคะ ดอกเบี้ยสูงสุด ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ สำหรับเงิน หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ก็คือเงินฝากส่วนที่เกิน หนึ่งแสน ถึง หนึ่ง ล้านบาท จะได้ดอกเบี้ยนะคะ อยู่ที่ ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ส่วนทางด้านของอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยที่สูงที่สุดในตลาดณปัจจุบันของ Land and House นั้นก็คือ หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ได้ดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท เมื่อฝากครบ หนึ่ง ปี รับดอกเบี้ยรายเดือนทุกวันที่ ยี่สิบ สามารถถอนเงินไม่ใช้บัตร สี่ ครั้งต่อเดือน ลูกค้าสามารถเปิดบัญชีที่ไหนก็ได้ผ่านแอปพลิเคชัน แอล เอช บี ยู เปิดบัญชีขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะคะ ตั้งแต่ แปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ
ถือเป็นเรทดอกเบี้ยที่น่าสนใจทั้งสองธนาคารเลยนะคะ ใครที่วางแผนเรื่องการออมกันอยู่ ก็ลองสอบถามเพิ่มเติมกันไปได้ทั้งสองธนาคารเลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นข่าวสารนะคะ ที่มาฝากกันในค่ำคืนวันนี้ค่ะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ